สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่องนิสสันคุณอั้นนะครับ แอนด์ เอ็ม จี นะครับวันนี้แต่วันนี้เราจะพานิสสันมาให้ดูกันนะครับ วันนี้จริงๆแล้วเป็น เอฟ ซี ของเราเลยโดยตรงนะครับ จากจังหวัดจันทบุรีนะครับ ดูที่นิสสันเทอร่าของเรานะครับในเพจเรานะครับ หรือในช่องของเราเองนะครับ แต่ request เพิ่มเติมนะครับ จะเรียกง่ายๆนะครับ อันนี้นะครับเป็นชุดแต่งที่มากกว่าชุดแต่ง Midnight นะครับ เราเรียกว่าชุดแต่งนิสสันคุณอั้นดีกว่านะครับ อยากได้แบบนี้ทักมาสอบถามได้เลยนะครับ ชุดแต่งของผมมีอะไรบ้างใส่อะไรให้บ้าง เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดกันนะครับ โดยละเอียดเลย มาด้านหน้าเลยมาครับ โอ้ด้านหน้านะครับ อย่างที่บอกว่าใส่แท้เกือบทุกชิ้นนะครับ ชุดด้านหน้าก็คือชุด Midnight นะครับ ชุด Midnight ก็จะมีกระจังหน้า นะครับ แล้วก็สัญลักษณ์เทอร่าสีดำแล้วก็ครอบไฟตัดหมอกสีดำนะครับ แต่ผมใส่พิเศษเพิ่มเข้าไปนะครับ ในตัวโลโก้นิสสันนะครับเรา adapt ใส่เข้าไปเพิ่มความดุดันมากยิ่งขึ้นนะครับ และก็ตัวกาดกันกระแทกที่เป็นสีเทา เราก็ใส่ให้เป็นสีดำให้มันคุมโทนดีมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับ เดี๋ยวเราจะพามาชมด้านข้างนะครับ ด้านหน้าไปแล้วอ่ะพามาชมด้านข้างนะครับ ด้านข้างของเราชัดเจนเลยนะครับ ตัวล้อปกติเป็นสี two-tone นะครับ เราก็คุมโทนเหมือนกันนะครับ จัดให้มันเป็นสีดำ นะครับ ลมดำดำเป็นไงครับ ดูดุดันเข้ากันตัวรถหมดเลยนะนะครับ ยังไม่พออันนี้ก็จะเป็นชุดแต่งของตัว Midnight เหมือนกันนะครับ เป็นตัวจมูกด้านข้างนะครับ แล้วก็ตัวครอบกระจกมองข้างนะครับ เราก็ใส่ไปให้เหมือนกันนะครับ แต่เราใส่เป็นตัวสติกเกอร์นะครับ เราก็ใส่ไปให้นะครับ ก็ คุมโทนเหมือนกันอย่างที่บอกนะครับ มือจับประตู อ่าทำให้มันดูเข้ากันนั่นเองนะครับ เดี๋ยวผมพามาชมด้านหลังกันนะครับ ว่าด้านหลังเราใส่อะไรไปให้บ้างนะครับผม พามาชมด้านหลังกันนะครับ ก็อย่างที่บอกเราก็ใส่ไปเหมือนกันนะครับ ก็ใส่เป็นตัวคาดเอวด้านหลังเป็นตัวสีดำนะครับ แล้วก็ตัว กาดกันกระแทกด้านล่าง ก็คุมให้มันเป็นสีดำเหมือนกัน ใส่ปลอกปลายท่อไปอีกด้วยนะครับ ก็อย่างที่บอกเราใส่ครบเลยนะครับ อย่างที่บอกด้านท้าย นะครับ ของเราก็ใส่ไปเพิ่มด้วย เมื่อกี้เห็นไหม kick sensor ง่ายมากนะครับ ใช้งานง่ายสะดวก ด้านในนะครับ ก็ใส่เป็นตัวตะข่ายของแท้กั้นสัมภาระลูกค้า request เพิ่ม ถาดท้ายลูกค้า request เพิ่มนะครับ และก็อุปกรณ์ทั้งหมดที่ผมเปลี่ยนแปลงและดัดแปลง ผมไม่เก็บไว้ ผมคืนลูกค้าทุกชิ้น แถมแล้วและยังคืนของแท้ด้วยนะครับ ไม่ต้องห่วง ซื้อกับคุณอั้นสบายใจหายห่วงแน่นอนนะครับ แล้วพามาชมภายในนิดนึง แวะมานิดนึงนะครับ เพราะภายในเราก็ใส่อุปกรณ์นะครับ บางอย่างเข้าไปเหมือนกันนะครับ ภายในนะครับ ตอนนี้อาจจะมืดแล้วนิดนึงนะครับ ก็จะมีตัวแป้นเบรกสปอร์ต อ่าแล้วก็ตัว ตัว กับบันได เทอร่า อ่านะครับอันนี้ก็ใส่ไปให้เหมือนกันนะครับอันนี้ก็ต้องฝากขอบคุณของคุณพ่อด้วยนะครับคุณพ่อค่อนข้างใจดีนะครับแล้วก็ request มาทุกอย่างเราก็จัดสรรให้ลูกค้าทุกอย่างเหมือนกันนะครับเดี๋ยวผมพาโปรโมชั่นโปรโมชั่นสุดท้ายพิเศษวันนี้ว่าคุณพ่อจัดแบบนี้แล้วได้อะไรไปบ้างนะครับเดี๋ยวผมพาไปชมโปรโมชั่นกันไปครับนะครับนี่ก็ทั้งหมดนะครับของชุดแต่งนิสสันคุณอั้นนะครับอย่างที่บอกว่ารายละเอียดครบนะครับทุกอย่างให้ทุกจุดแบบนี้ไม่ว่าจะเป็นรถสีไหนรถสีขาวก็แต่งสวยนะนะครับแล้วก็อย่างที่บอกว่าโปรโมชั่นพิเศษนะครับสำหรับลูกค้าเพจผมนะครับหรือช่องผมนะครับถ้าเข้ามาสอบถามได้โปรโมชั่นดอกเบี้ย ศูนย์จุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นได้ชุดแต่งแบบนี้ทั้งหมด เต็มระบบนะครับทุกอย่างได้แบบนี้ request ได้เลยนะครับก็อยากสอบถามทักมาสอบถามได้นะครับ ไลน์ แอด แอส ไอ คุณอั้นนะครับหรือจะเป็นเบอร์โทร ศูนย์ เก้า หก หนึ่ง สี่ เจ็ด สี่ ห้า เก้า หนึ่ง นะครับก่อนไปก็รบกวนฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ไว้ด้วยแล้วกันนะครับเดี๋ยวมีรถสวยๆนะครับหรือมีรถแต่งสวยๆเดี๋ยวตามพามาชมอีกนะกันนะครับวันนี้ขอตัวญาตขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ